สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รถดีอยากขายครับ ก่อนที่จะไปดูรถสวยคันนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้นิดนึงนะครับ เราจะมีรถสวยคุณภาพดีมือ 2 มาให้ชมแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับ หรือใครที่ต้องการดูรถนะครับที่มากกว่านี้สามารถไปที่เพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจรถดีอยากขายนะครับ เรามีรถยนต์มือ 2 อยู่ในนั้นนะครับจำนวนมากนะครับนะอ่ะใครสนใจยังไงตามนั้นเลยนะครับผมนะเรามาดูรถคันนี้กันนิดนึงครับ รถคันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ 5 ประตูนะครับนะ 5 ประตูนะ Mazda 3 สีแดงล้วนทั้งคันนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 รุ่นย่อย S นะครับ เป็นรถรุ่นปี 2015 นะ รถคันนี้ Full Option ครับนะ เป็นตัว S นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวท็อปของคันนี้จะเป็นตัว SP นะครับ แต่ออปชันบอกได้เลยว่า ล้นๆนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะ เครดิตดีลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนยาวๆ 72 งวด ตกงวดละประมาณ 8,000 นิดๆนะฮะ 8,000 นิดๆนะ ออปชันภายในทุกอย่างบอกเลยว่า full option นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตอนหน้าตอนหลังนะ มีในส่วนของจอกลางนะครับนะ มีในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับ มีในส่วนของ Cruise Control นะ ความปลอดภัยก็มี ABS Airbag นะครับนะอ่ะรถคันนี้ถือเป็นรถเก๋งทรงสปอร์ตนะ ใครหาเก๋งทรงสปอร์ตแบบนี้อยู่ในราคาเพียงแค่ 400,000 กลางๆนะครับ ผ่อนยาวๆเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 นิดๆต่องวดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ กับรถสวยพร้อมใช้คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ในแต่ละมุมกันครับว่าแต่ละมุมรถคันนี้ตั้งแต่หน้ากลางหลังและภายในรถคันนี้เป็นยังไงนะครับออปชันมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาดูพร้อมๆกันเลยนะอ่ะยังไงฝากด้วยนะครับกับรถคันนี้ครับราคา 445,000 บาทกับ Mazda 3 นะครับเบนซิน 2.0 รุ่นย่อย S ปี 2015 นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในแต่ละมุมนะครับในแต่ละจุดเป็นยังไงหรือใครครับที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อรถดีอยากขายครับ 062 ครับ 824 251 นะครับ จะนัดดูรถนะครับ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้ทั้งในส่วนของตัวรถและในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ โทรมาพูดคุยได้นะครับ หรือแอดไลน์เรามาได้นะครับที่รถดีนะครับ 789 นะครับ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ สามารถคลิกนะครับไปที่ด้านล่างนะครับนะใต้คลิปเราจะมีรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ รวมถึงช่องทางการติดต่อกับรถดีอยากขายของเรานะครับนะนี่คือ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับนะนี่มาดูในส่วนของแต่ละมุมนะครับรถคันนี้มีส่วนของ Navigator นะครับ BLUETOOTH นะกล้องหลังนะครับ มีในส่วนของ Parking Sensor ด้านหลัง 2 จุดนะรถคันนี้วิ่งมา 180,000 กว่าโลนะครับ เบาะหน้าหลังเป็นเบาะหนังตึงเป๊ะนะครับนะฟองน้ำไม่แตกนะครับล้อเป็นล้ออลลอยขอบ 18 กระจกไฟฟ้า Full Option ครับรถคันนี้นะไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณครับที่ติดตามเรามาจนจบคลิป เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้ากับรถยนต์มือ 2 คุณภาพดี คลิปนี้ขอบคุณมากครับ